มาแบบบ่ได้ใส่หมวกบ่ได้ใส่เสื้อแขนยาว พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศทุ่งนามาเบิ่งพ่อใหญ่โหน่งเลากำลังย่ำนา มื้อนี้เลาเอาข้าวปลูกลงแล้วเนาะจ้ะกะลงมื้อนี้มื้ออื่นเอาขึ้น ประมาณ อีก2มื้อหรือ3มื้อบ่เกินนี้ก็สิได้หว่านเนาะจ้ะ เป็นหยัง คือมาแบบบ่ใส่หมวกบ่ใส่หยังแท้อากาศร้อนๆ ตอนนี้ก็ ประมาณจัก9 โมง 10 โมงนี่แหละพี่น้อง อยู่เทิงบ้าน เพิ่นฉีดยายุงเนาะจ้ะอำเภอเพิ่นมาฉีดยายุงเด้ บัดนี้ ก็เลย ลงมาเกียห่านแต่เช้าจักหน่อย ก็มาส่องเบิ่งพ่อใหญ่โหน่งก็เลยพอดีได้เก็บภาพบรรยากาศ พ่อใหญ่โหน่ง ย่ำนามาฝากจ้ะ ให้อายควันที่อบต.เพิ่นฉีดควันเพิ่นฉีดยุงสัก ให้มันหายออกไปจากบ้านก่อนเนาะพี่น้องจั่งสิย่างขึ้นไปเทิงบ้านจ้ะ เทิงควันน่ะเทิงมันก็สิขิวสิเหม็นไปจั่งซั้นนะ อ้อมช้อยก็เลยฟ้าวลงมาซะก่อนซั้นเด้ <coughs> พี่ มาเบิ่งพ่อใหญ่โหน่งสิ่งเฮ็ดนา โอ้เราคือเขียวคือขวาดแท้เนาะแต่กี้คือบ่ฟ้าวเนาะ ถ่ายรูป โอ้ ขาประจำดอกพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่โหน่งเรา บ่เฮ็ดแต่หัวปีเราบ่ฟ้าวบ่ฟัง <laughs> ฟังทางนี้เพิ่นเฮ็ด นาปังเนาะจ้ะเขารู้สึกว่า จะเข้า2 เดือนแล้วสิแล้วล่ะเบิ่งทรงเขากำลังมานแล้วแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งทางนั้นน่ะ เพิ่นเฮ็ดนาปีเนาะจ้ะเขาปีเพิ่นก็ พอดีสามเนาะจ้ะปกติเพิ่นก็เฮ็ดแต่หัวปีอยู่แล้วนะแต่ว่าพ่อใหญ่โหน่งนี่เลาสิเฮ็ด ถ้าเป็นสมัยเก่านี่ก็คือ ก็บ่ได้หล้าดอกจ้ะก็อยู่ช่วงนี้เนาะ แต่ว่าสมัยแต่กี้เพิ่นแฮ่งหว่านกล้า เป็นดำเอาแต่ว่าอันนี้สิเป็นหว่านนาตมเนาะจ้ะก็เฮ็ด เพิ่นเอิ้นนาตมนั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดคล้ายๆตกกล้าแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดถี่คือตกกล้าเนาะจ้ะ เข้าทางนี้เพิ่นจนว่า พอสามแล้วเนาะจ้ะเพิ่นเฮ็ด แต่หัวปีแต่ใดเนาะจ้ะ <coughs> น้ำเพิ่นบ่หลายตัวนี้พอดีเนาะจ้ะเฮาเฮ็ดนา ได้แล้วเฮาก็สิขอดน้ำมาทางนาเพิ่นพอดี ข้าวเพิ่นใหญ่แล้ว เบิ่งอัน ธง <laughs> ธงที่อ้อมช้อยเฮ็ดหว่าง ตอนนั้นที่อั่น เขาพอเกี่ยวข้าวเพิ่นเป็นเหลืองกล้วยเนาะจ้ะเฮ็ดไล่นก ซอยหมดแล้วพี่น้องอ้อมก็เลยบ่เก็บเด้ เพราะว่า <coughs> สิเฮ็ดอันกาไล่นกตอนหว่านข้าวพร้อมเนาะจ้ะ พู้นละได้ต้นข้าวพู้นละหรือว่าสิเอาถิ้มไว้เลยจนกว่าสิได้เกี่ยวก็บ่รู้จักล่ะเพราะว่า เจ้าของเฮ็ด นารุ่นหมู่ ก็พอได้อั่นไล่นกจักหน่อยเนาะจ้ะเดี๋ยวสิเอาอั่น เฮ็ดธงฝั่งนี้มาติด มื้อวานนี้พ่อใหญ่หนุ่งก็ไปซื้อกระจก <laughs> สิซื้อเพิ่นไปซื้อกระจกมาแล้วก็สิเอามาติดใส่กันนี่ล่ะ กันได้บ่ได้บ่รู้ดอกพี่น้องแต่ว่าตั้งแต่สังเกตเบิ่งนี่ก็ นกกระจอกจั่งซี้นกพิราบจั่งซี้ก็บ่ค่อยมีเนาะจ้ะแต่นกอั่นพู้นสีขาวขาวนั่นเพิ่นเอิ้นนกกระยางขาวเนาะเพิ่นมาหากินแบบปลาเล็กปลาน้อยจั่งซี้นะ แต่นกกระยางขาวตั้งแต่สังเกตเบิ่งนี่ก็ บ่ค่อยได้ย้านบ่ค่อยได้ตื่นบ่ได้ตกใจเกี่ยวกับธงทิวเกี่ยวกับอิหยังดอกพี่น้องแต่ว่า กระจกนี่ก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะเพราะว่ากระจกนี่เราอาศัยแบบ ใช้ความแบบเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมตาจั่งซี้แหมจ้ะระยิบระยับจั่งซี้แหม ถ้าเบิ่งว่าสิสำเร็จบ่ ยามมื้อคืนนี่ก็สิอั่นได้ไต้ไฟไล่นกเป็ดแต่ว่ารอบนี้ได้ยินพ่อใหญ่โหน่งว่าสิเอาด่าง มากาง เห็นแต่เขาเจ้าว่าหม้องใดที่เรากางด่างแล้วนกเป็ดย้านเพิ่นสิบ่มาใกล้จั่งซี้แหมจ้ะ ส่วนมากนกเป็ดสิลงพู้นหม้องนาหม้องไกลไกลหม้องหัวนานะจ้ะมันไกลคน ไกลคนไกลไฟมันสิไปลงหม้องเราบ่เห็นจั่งซี้แหมพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศอันนี้เพิ่นเอิ้นนาทุ่งเนาะจ้ะนาทุ่งนาตีนบ้านนาใกล้บ้านนาติดบ้าน อันนั้นก็เรือนทุ่งปู่กับย่า เบิ่งพ่อใหญ่โหน่งอีกจักรอบโอ้เลายำมันฮอดอั่น กลางไร่แล้วเดี๋ยวสิแล้วแล้วฝั่งนี้เลายำแล้วแล้ว ยำ อันนี้เป็นอีทุบเนาะยำแล้วแล้วบัดนี้ก็สิเอาไม้มามอบ มอบแล้วก็ขีดร่องขีดร่องน้ำจ้ะขีดมาขีดมาจากทางโน้นมาทางหลุบ หม้องนี้สิเป็นหม้องหลุบถ้าเราตั้งเครื่องสูบน้ำก็คือสูบไปนาเพิ่นจั่งซี้เนาะจ้ะจากโน้นมาหลุบโอเค เดี๋ยว <laughs> บัดนี้อ้อมช้อยก็สิ หาอั่นเอาเกี่ยวมาเกี่ยวหญ้า เอาไปให้ห่านเนาะจ้ะ นั่น น้ำเหี่ยแล้วเห็นบ่ เสียงเพิ่น ไข่หอยเชอรี่ ฝนตกๆ เล็งๆ ว่าหั่นนี่ก็จ้ะ อ้อมช้อยเอาอันหอย เอาออก เลือกตัวใหญ่ออก เห็นบ่ ใหญ่ไวบักคักเลย เพิ่นบ่ได้แย่งอาหารกัน แบบอาหารเพิ่นเพียงพอ อ้อมช้อยเลือกเอาตัวใหญ่ๆ ไปฝากน้องอยู่ระยองว่าหั่นเนาะจ้ะ มาเบิ่งบ่อกบ เห็นบ่ <laughs> ที่เบิ่งแหน่ หอยเชอรี่อันแหม ที่จริงบ่อนี่นะ เอาหอยนามาปล่อยเด้ บัดนี้เป็นจั่งใด เฮ็ดไปเฮ็ดมา กลายเป็นหอยเชอรี่เต็มเลยพี่น้องพุ้นน่ะ สิแม่นก็สิมานำพวกอันผักบุ้งแหน่ มานำอันนี้แหน่ โตน้อยๆ แหมจ้ะ เวลาเพิ่นเกาะนำฮากนำหยังมาจั่งซี้แหม บัดนี้เฮาเอามาปล่อยแม่นบ่ เพิ่นก็สิใหญ่ไปใหญ่ไป บัดทีนี้กลายเป็น <laughs> หอยเชอรี่ จักหอยนาอยู่ไสบ่ บ่มีหอยนาเลย อันนี้ก็อันแยกกบตัวผู้ โอ้นั่น ออกมาไว้สี่โตจะได้ดอก ฝั่งทางนี้เป็นอันกบตัวเมีย